ป่นกะปูพี่น้องมากับส้มผักเสี้ยน อืม ผักกาดหญ้าเนี่ย กะปูกำลังมัน กะปูขุด อืม ตุ้ยก่อนเด้อ ยามกะปูแล้วพี่น้อง อืม บอกเลย แซ่บแฮง อืม ส้มผักเสี้ยน ส้มผักเสี้ยนบ่ค่อยเป็นปานใด แต่ก็แซ่บ อืม อืม ขนาดบ่ค่อยเป็น บ่เหม็นเขียวเลย ปกติส้มผักเสี้ยนมันบ่เป็นมันจะเหม็นเขียวน่ะ กะปู ขุดมันมัน อื้อหือ อืม แซ่บแฮง ลมลม อืม จ้ำ เบะลง อืม ส้มผักเสี้ยนใส่ เลิศ อืม ปูช่วงนี้กำลังมัน ปูช่วงนี้กำลังมันเพราะว่า เกี่ยวข้าวแล้วมันก็สิลงรู ข้าวไง อืม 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 แซ่บ ผักกาดหญ้า เบิ่ง อืม ส้มผักเสี้ยน อืม อืม ของแซ่บแล้วแต่ผู้มัก กับปู มันมาก อืม อืม บักพริกบ้าน บักพริกเกลือมันจะหอม บักพริกชี้ฟ้า บักพริกบ้าน อืม มันก็ต่างกันอยู่ เขือ แซ่บแรง อืม ประกอบยา อืม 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 แซ่บคัก อืม